ดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับ โจทย์ข้อนี้ก็เป็นข้อสอบ <coughs> รอบตรงมขนะบางคนว่าพี่มขคืออะไรวะก็มขก็คือมหาลัยขอนแก่นครับ แต่ก่อนเขาใช้รอบตรงนะทุกวันนี้เขาใช้โควต้าแล้วนะก็เลิกมาทั้งหมด3 ปีก็เพิ่งมาสอบปีเมื่อกี้ นะ เขาบอกว่าวัตถุมวล M มวล1กิโลกรัมและ M2 เท่ากับ3กิโลกรัมผูกติดกันด้วยเชือกเบาดังรูปนะครับวางอยู่บนระนาบที่ไม่มีความฝืดโจทย์ง่ายไม่มีความฝืดนะลื่นปื๊ดเลยนะไม่มีความฝืดเลย ออกแรง F ครับคงที่ขนาด8นิวตันดึงจงหาว่าวัตถุมวล F1 จะเคลื่อนที่ด้วยความอัตราเร่งเท่าไหร่ เอางี้นะ กรณีใช้เชือกติดกันไป2ก้อนติดกันโดยไม่มีมิวเนี่ยนะครับความเร่งของระบบเท่ากันทุกก้อน นะ เช่นอย่างนี้ เช่นถ้าเกิดผมดึงในตัวนี้ไปเนี่ยนะครับอันเนี้ย10 เมตรต่อวิกำลังสองนั่นคือความเร่งปื้ดไปมันพ่วงติดกันครับมันไม่เฉื่อยครับมันก็ติดมันก็ความเร่งเท่ากันทั้งก้อนเลยนะจะลาก10อันก็เท่ากันทุกก้อน นะดังนั้นความเร่งของระบบต้องเท่ากับความเร่งของมวลที่1ความเร่งของมวลที่2เท่ากันทุกตัวนะครับเท่ากัน นะเท่ากันทุกตัวคุณไม่ต้องยากนะข้อนี้กระดิก2ทีนะครับ นะนี่เช่นข้าวต้มอย่างเงี้ย อย่างถ้าเกิดข้าวต้ม2กันต่อเนี่ยถ้าตัวนี้ไปปื๊ดมันไอเนี้ยมันต้องไปด้วยเพราะมันเชือกพ่วงกันแต่ทีนี้ผมสาธิตคุณเนี่ยผมไม่ใส่เชือกเข้าใจไหมตามที่มันมีในโจทย์อ่ะ มันก็จะแต่ความเร่งตัวนี้กับความเร่งตัวนี้ต้องเท่ากันเพราะมันเชือกตัวเดียวกันไปเนี่ยความเร่งต้องเท่ากันดังนั้นคุณ ไม่ยากนะครับถ้าเกิดคุณเข้าใจนิยามดีๆคุณก็ใส่เลยแล้วกัน นะครับโจทย์ข้อนี้บอกว่าอะไรวะโจทย์หาความเร่งนะครับความเร่งใช่ไหมความเร่งก็หมูโคตรเลยนะ เท่าไหร่วะเนี่ย นะ A system นะครับ ต้องเท่ากับ sigma F ส่วนด้วย sigma M อันนี้คือการหา A ของระบบ system คือระบบนะครับ sigma F ของระบบก็คืออะไรครับเกิดจากแรง F ดึงทั้งสองก้อน คือ ดูนะครับตัวนี้คือก้อนสองก้อนตีกันไปนะมันมีแรงตัวหนึ่งดึงแรงตัวนี้มันดึงทั้งสองก้อนมันคือแรงพูดง่ายๆมันคือแรงหลักของระบบเพื่อที่จะดึงสองตัวนี้ แรงรองคืออะไรนะ tension คือแรงดึงเชือกคือแรงระหว่าง M1 กับ M2 จบ sigma F คือเท่าไหร่ครับ sigma F คือ นะ sigma F คืออะไรวะ นี่ไงเขาบอกว่า8นิวตัน ส่วนด้วยกันกับ sigma M ก็คือ M1 บวก M2 ก็คือได้1บวก3นะครับได้2เมตรต่อวินาที กำลังสอง นะครับดังนั้นเขาบอกว่าจงหาว่าวัตถุ M1 เคลื่อนที่ด้วยความเร่งอะไรจบครับตอบ2ได้เลย นะเพราะว่ามันระบบเนี่ยมันความเร่งเดียวกันนะครับ จบนะครับ อย่า เผลอ ตอบ2ครับข้อนี้ก็จบไปนะครับตอบ2โจทย์ข้อนี้ก็เป็นโจทย์ที่ไม่ค่อยยากคุณก็ต้องเข้าใจ คนส่วนใหญ่ทำแบบนี้ ดูนะครับ คนมองภาพเขามองอย่างนี้ เขาทำแบบนี้ครับเขาก็หาแรงก่อนว่าแรงที่กระทำกับตัวนี้เท่าไหร่ T นะซึ่งคุณดูนะ T เนี่ยดูนะครับ T ส่วนด้วยกันกับ M1 มันก็คือ A ถูกไหม ดังนั้นเท่ากับเท่าไหร่ครับ ไม่รู้ T ไม่รู้นะครับ T คุณผมไม่รู้คุณก็ต้องหาเอา A ของระบบมาคิดนะซึ่ง A ของระบบก็คือเมื่อกี้เราได้2ดังนั้น T ต้องเท่ากับ M1 คูณ2ครับซึ่ง M1 ก็คือ 1 กิโลกรัมดังนั้น T เท่ากับ2นิวตันเขาถามหา A ตัวนี้ A ตัวนี้ก็ต้องเกิดจากเอา T ส่วนด้วยกันกับ M ซึ่งก็เกิดจาก2ส่วน1ก็ได้2เหมือนเดิม นะครับดังนั้นเนี่ยคุณอยากคิดหาทีละก้อนก็ได้แต่ผมให้จำเลยว่า A 1เท่ากับ A 2เท่ากับ A ของระบบมันเท่ากันนะครับข้อนี้ก็ให้คุณเข้าใจนะ